ยังกินชีวิตตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถา
ตังสุมังคล สุปะพาตังสุติตังสุกันโนสุบะวุต จัตุเยตังพรหมจาริสุปทากินางกาย วาจากรรมังปทากินังปทากิน มโนกัมมังปณิติเตปทากินา กินานิกตวานลพันตัเถปทากินเนภวตุสัพ ลาการตุสัพปเทวตาสัพพพุทธาน นัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ตุสัพพเทวตาสัพ มานุภาเวน โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังขลังลาก พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต
พระเรานี่แหละ ในวัดนี่แหละ เออไปเมื่อไหร่สองสองแล้ว มีตั้งเยอะแยะนี่เหลือไม่กี่ตัว
สบายดีนะพวกคุณสาว สุขภาพแข็งแรง ดีครับ
สาธุ สาธุสา
นมัสการครับ
จ้าจ้าจ้า อย่าลืมนะ บริขารถ้าไม่เอาไปก็ตักถวายได้นะ จีวรจีเวิร์นจะได้ไป ถวายทำบุญต่อ
สาธุสาธุ ก็เชิญ
อ่าวางเลยวางวางวางนี่วางนี่วางนี่จะได้ไม่หนัก วางนี่อ่าจ้าจ้า ใส่หลวงพี่สะสม ใส่ครูบาสะสม ใส่ครูบา โอ้สุดท้ายแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะใส่สะสมเลยนะฮะ ชุดยังมาอีก
ครับ
ยังมีนะอ๋อไม่ไม่หลวงพี่ หมดหมดหรือยังฮะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับ
หมดแล้วงั้นครับผมใส่
หมดแล้วครับ
ใส่ท่าน ท่านองค์สุดท้ายเลยแล้วกันไป
หมดแล้ว
ด้วย
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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  สาธุครับแข็งแรงแข็งแรงครับ